พุ้น เออ ถิ่มลงดีกว่า บ่เป็นหยังดอก บ่ซ้ำดอก เอา พุ้นน่ะ ปาด วันบ่เก็บเอาโลดบักม่วงแหม เพีย ต่ำๆ ก็มี พุ้นน่ะ เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่ง
ขึ้นมาความเป็น
เฮาบัดขึ้นมาบ่เห็นเด้ บัดแนมเบิ่งล่างก็หลายเบิ่งเนี่ย ว่าแม่นบักม่วงบ่ได้เก็บพี่น้อง พุ้นห้อยอยู่พุ้น พุ้น พุ้น หน่วยเป็นโลพี่น้อง พุ้น เพีย งานี่เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่พุ้น ในใบพุ้น เห็นบ่ พุ้นน่ะ แม่นเบิดต้นเลย
เขาเก็บโดนแล้ว
พุ้นน่ะ หลายครับ เต็มถุงพี่น้อง หมายแตกครับ มื้อนี้หมายแตกครับ เป็นโล เป็นโล เอาได้แล้วครับ สองหน่วย หน่วยนี้ก็ถือว่างามอยู่นะครับ เอาไปรวมกันไว้ก่อนครับ หน่วยนี้ โอ้ หน่วยนี้มาตรฐานเลยล่ะ ใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ สามหน่วยครับพี่น้องนี่นะ ครับ งามๆ ก็เหลืออยู่ครับพี่น้อง เหลืออยู่ เพราะบางต้นก็หลายครับ บางต้นก็น้อย ครับพี่น้องเบิ่งครับ ต้นเดียว ต้นเดียว เอาบ่เบิดเด้อครับพี่น้องนี่ เพราะว่ามันยื้อไปบ่ได้ครับ คาถือกล้องครับ เอาบ่เบิด เกือบ 10 หน่วยครับพี่น้อง ต้นเดียว บ่แม่นว่าบ่ได้เก็บ เขาเจ้าเก็บบ่หล่อน พุ้นน่ะ เออ ขึ้นเอาได้ต้นหน่วยเพีย มีต้นหน่วยไง เอาขึ้นพุ้นละต้นเฮา ปีนครับพี่น้อง ปีนหน่วยใหญ่ปานนี้ โอ้ โอ้ หัก หัก ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาเก็บบักม่วงกับบ่าวหนิงครับพี่น้อง เก็บมะม่วงมีแต่ลูกใหญ่ๆ ครับพี่น้องครับ มาชมบรรยากาศนำกัน ปีนเอาครับมื้อนี้ จะคัดเอาแต่หน่วยใหญ่แล้วครับพี่น้อง ปีนเอาอย่างเดียวเลยครับ ภาพอาจจะไกลจักหน่อยนะครับพี่น้อง หน่วยเป็นโลครับ มาตรฐานครับสำหรับบักม่วงป่านี่ครับพี่น้อง มาคัดเอาแต่หน่วยใหญ่แบบเกือบโล เกือบโลเลยครับพี่น้อง ไปฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับ โอ้ หลายพี่น้องพุ้น เดี๋ยวขึ้นไปจักหน่อยก่อนครับ ยื้อบ่ถึง นี่ครับ ชมบรรยากาศนำกันครับพี่น้อง เก็บบักม่วงฝากพี่ฝากน้อง แนวนี้ตั๊ว แนวเพิ่นเก็บบ่เบิดเนี่ยเนาะบ่าวหนิง ตอนอยู่ข้างล่างแนมขึ้นมาหลายอยู่พี่น้อง พอขึ้นมาแล้วหาบ่เห็นบัดเนี่ย จักหน่วยเพิ่นอยู่ไส พอขึ้นมาฮอดต้นแล้วหาหน่วยก็บ่พ้อ บ่เขาเจ้าเก็บบ่เบิด ว่าแต่เขาเจ้าเก็บบ่หล่อนบ่หล่อนพี่น้อง เพีย โอ้ นี่ครับ หน่วยใหญ่งามๆ เก็บใส่ถุงพี่น้อง บ่ถิ่ม เดี๋ยวจะซ้ำ หน่วยน้อยๆ บ่เอาครับพี่น้อง มื้อนี้คัดเอาแต่หน่วยใหญ่งามๆ เป็นโลเลยครับ เอาลูกเป็นโลเลย ได้ล่ะ แล้วขึ้นมาแล้วก็เห็น โอ้ย ขึ้นมาแล้วบ่เห็น ตอนอยู่ข้างล่างเห็นหลาย ส่ำนี้ว่าจะบ่เอาพี่น้องนี่ จะบ่เอา น้อยๆ อยู่ นี่ครับ ส่ำบักม่วงแก้วบ้านเฮาบ่เอา เอารุ่นใหญ่กว่าบักม่วงแก้วนะครับ โอ้ พุ่นนี่ในพุ่นเบา บ่หนิง หมุนครับพี่น้อง หมุนบ่หมุนบ่ได้มื้อนี้ โอ้ งาหักซะเนาะ ง่ายหน่อย นี่ครับ บรรยากาศเก็บมะม่วง ต้นเดียวเต็มถุงแล้วผมว่ามื้อนี้ บ่อยู่ละพี่น้อง คัดเอา โอ้ เสียดายเนาะ หน่วยน้อยเนาะ แต่ว่าคือว่าครับพี่น้อง คัดเอาหน่วยงามเลยมื้อนี้ รุ่นน้อยๆ บ่เอา รุ่นเล็กๆ ไม่เอา เอาแต่รุ่นใหญ่ๆ วันนี้ เห็นปะ เหลียวขึ้นมามีแต่หน่วยใหญ่ๆ บัดขึ้นมาฮอดแล้วหาก็บ่พ้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ใบเพิ่นหลาย เพราะเพิ่นเก็บบ่หล่อนนะแม่ นี่ครับ คันสั่นนี่โลนมือบ่หนิง แต่ว่ามันก็สิซ้ำเนาะ คันสั่น มันสิซ้ำ โอ้ ต้นเดียวคุ้มตัวเนี้ย โอ้ หักซะเนาะ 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 ครับพี่น้อง บรรยากาศวันหยุด หาของฝากพี่ฝากน้องคือเอาล่ะครับ พี่น้องแรงงานไทยเฮา โอ้ย บาดนี้เอายากแล้ว บ่าวหนิงเอ้ย ขึ้นมาเนี่ย หมุนอย่างเดียวพี่น้อง อยากได้หน่วยใหญ่ต้องขึ้น ถ้าเก็บเอาต่ำๆ ก็ได้พี่น้อง บ่ขึ้นหาย่างเก็บเอา แต่ว่าหน่วยมันก็จะบ่หลายครับ จะได้แต่หน่วยน้อย อ้าย หนักแล้วบาดนี้ มันบ่คือถุงไพอันนั้นตัวเนี้ย บ่คือถุงไพเก็บบักม่วงตัวเนี้ย ถุงไพอันนี้ธรรมดานะครับพี่น้อง ถุงไพบ้าบ่ได้ หนักเด้อครับบาดนี้ ทั้งย่านงาม่วงหักครับ ครับพี่น้อง เกือบเต็มถุง แต่หน่วยไง หาทางลงครับบาดนี้ พอก่อนต้นนี่ เอาต้นใหม่ หาทางลงก่อน โอ้ ขึ้นแล้วก็ลงยากพี่น้องหนัก บ่มีครับเบิดแล้วลงแล้ว นี่ครับพี่น้อง เกือบเต็มถุงครับพี่น้องต้นไม้ไง บัดลงมาแล้วยังเห็นอยู่บนต้นไม้ไง ครับงามๆ ตอนที่ขึ้นไปหาตะเทียบ่เห็นพี่น้องมันยังเหลืออีกสองหน่วย แต่ก็จะบ่ขึ้นหรอกครับไปขึ้นต้นไม้ ขึ้นไปก็เสียเที่ยวครับสองหน่วยไปหาเอาต้นไม้ครับพี่น้องครับ เทใส่รถไปก่อนนะครับพี่น้องหนัก เอามาเทไปก่อน เทไปซะก่อนมันหนัก เก็บไปเรื่อยพี่น้องครับ คัดเอาแตะบักใหญ่ๆเลยพี่น้องมือเนี่ย ครับ คัดเอาต้นใหญ่ๆเอามาเทไว้รถก่อนครับ ครับ ไปเก็บต่อพี่น้องครับไปเก็บกันครับ นี่ครับ คัดเอาต้นใหญ่ๆ หุ่นเบ้าหนิงเต็มอีกแล้วครับพี่น้องเบ้าหนิงเต็มอีกแล้ว ปลานี่มีต้นใหญ่ๆอีหลีเนาะ เขาเราบ่ล่องเนี่ย ล่องนี่เขาเราบ่ ฮะ เหลือล่องไหนให้เขา โอ้โดนนี่อู้ ว้าพี่น้อง ทิ่มลงบ่นี่เก็บเอาบ่ดีกว่าบ่ ขึ้นไปแล้วก็ทิ่มลงเก็บเอาบ่ดีกว่าบ่ มันหนักแม่ทิ่มลงทิ่มลงมึงเดี๋ยวค่อยเป็นผู้เก็บ
สั้นเลย
สั้นมันหน่วย มันสิล้นเบิดบ่ล่ะสั้นก็ได้ แต่ว่าหันขึ้นไปยังบ่เห็นอยู่สองหน่วยบักใหญ่
ขึ้นไปไม่เห็นแล้ว
เออขึ้นไปมันบ่เห็นอยู่ข้างล่างมันเห็นไหมพูดน่ะ พี่น้องกันพ่อบ่ได้ไปไกลดอกเต็มท้ายรถแท้พุ่น พุ่นเออถิ่มลงดีกว่าบ่เป็นหยังดอกบ่ซ้ำดอกเอาพุ่นน่ะ วันบ่เก็บเอารถบักม่วงไหม เพียต่ำๆก็มี พุ่นน่ะ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง
ตรงหน้าความเป็นหน่อย
เฮาบัดขึ้นมาบ่เห็นเด้บัดแนมมึงล่างก็ไหลเบิ่งเนี่ย ว่าแม่นบักม่วงบ่ได้เก็บพี่น้องพุ่นห้อยอยู่พุ่นพุ่น พุ่น หน่วยเป็นโลพี่น้องพุ่น เพียงานี่เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่พุ่นในใบพุ่นเห็นบ่ พุ่นน่ะ แม่นเบิดต้นเลย โอ้หมานคักพี่น้องบ้านเนี่ยพ่อแบบนี้จัก3ต้นนี่พอเลย พุ่น
มันแตกกันบ่เห็นบ่
แตกอยู่บ่โอ้ยนแตกตัวเนี่ย พุ่นน่ะหน่วยหนึงบังอยู่พุ่นน่ะโอ้ม่วงมันกรอบแล้วเนาะ ครับพี่น้องโยนลงมามันจะแตกพี่น้อง ม่อนถึกไหมบ่เบ้าหนิง
ก้อนหินบ่
ถือก้อนหินมั้งถือขี้ดินบ่แตกดอก
เรียกก้อนหินนั่นนะทางโจร
เนี่ยก้อนหินน่ะโอ้ยนี่ครับพี่น้องเพิ่นว่าโยนลงมามันแตกกันก็แม่นแล้วถือก้อนหินเนาะ พุ่น ถือก้อนหินมันก็แตกแล้วครับพี่น้องบ่เหลือแล้วแต่ว่าตัวอื่นก็บ่แตกดอกใบไม้มันหนาอยู่มันบ่เป็นหยังดอกต้นหน่วยใหญ่
ห้างผมไปไปได้
ครับนี่ท่านเบิดที่ต้นนั่นเบิดไปนั่นข้างในพุ่นหน่วยใหญ่มันเห็นบ่
ใจ
เนี่ยบังเข้าไปซื้อเมีย นั่นน่ะซื้องาซี่เข้าไปหั่นน่ะ
เห็นหู
บ่เห็นก็ลงมาขึ้นต้นไม้ซั่นน่ะบ่เป็นหยังบักม่วงมันหลาย บ่เห็นก็ขึ้นต้นไม้ งานี่บ่ถึงแล้วเนี่ยนี่น่ะก้อนนี้แม่ บ้านน้อง ต้นเนี่ย โพดโผอีหลีมั้งเนี่ยเห็นได้ถึงเนี่ย ขึ้นได้บ่ ขึ้นบ่ได้ขี้คอกันบ่ ขี้คอก็เก็บบ่เนี่ย ไปให้ขี้คอ <laughs> ลงทุนนี่ขี้คอเก็บเลย มันพวกกระเทือนนะ อย่าตกเด้อ
ก็เห็นสั้น
เอาสันมึงดูหล่นบ่ เอาสันมึงดู บ่เหลือแล้วบ่เหลือแล้วสันอีกสันอีกเฮาเรียกกับต้นไม้ไง
ไป
บ่เบิดพุ่นน่ะหน่วยมันโลกว่าพุ่นน่ะ สันเอาสันเอาเออ
แม่น
เบิดไปเบิดไป เออใครอยู่บ่ถือหัวผู้ถือกล้องครับพี่น้อง <laughs> มาบาดหล่นลงมาเบิ่งพี่น้องเบิ่งบาดน่ะ <laughs> สั่นเอาดีกว่าสั่นน่ะบ่ต้องเก็บหาบ่เห็นพี่น้อง พวกนี้ครับ บ่แม่นเว้าเล่นๆเด้อครับพี่น้อง ใหญ่คักใหญ่เนี่ย โลบ่อยู่ดอกแต่ละหน่วย พุ่น ต้นหน่วยใหญ่พี่น้องเป็นโลบ่อยู่ครับ นี่ครับบรรยากาศมื้อนี้ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวรอชมบรรยากาศนำกันประมาณนี้ครับเดี๋ยว รอชมมึงว่าตอนเก็บแล้วๆสิได้หลายส่ำใดครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอติดตามรับชมกันครับพี่ๆน้องครับ นี่ครับผมก็จะเก็บไปใส่รถครับบัดนี้เก็บไปใส่รถแล้วก็ไปหาเก็บไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เอาให้ได้หลายๆนะครับมื้อนี้บ่ได้ฟ้าวครับวันหยุดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอชมกันครับพี่น้องว่าจะได้หลายปานใดครับมื้อนี้ครับเต็มพี่น้องเต็มครับ ครับ เอ้พี่น้องมาเทใส่รถไปก่อน มื้อนี้จะเทใส่รถเลยพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปใส่ถุง แบ่งพี่แบ่งน้องอยู่บ้านเลยครับ ครับสองถุงเต็มๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอชมต่อครับพี่น้องครับเก็บไปเรื่อยๆครับว่าจะ ได้เต็มรถบ่ครับมื้อนี้ครับรอลุ้นกันครับพี่น้องครับ จัดหนักพี่น้องมื้อนี้จัดหนักมากับเบาหนิง คุณ เบิดแล้วบ่ต้นนี่ ฮะพอไปยังเอาต้นนี้แล้วก็พอไปยัง ฮะ พุ่นหลายคักหลายเนี่ยพี่น้องเต็มพื้นครับ ว่าหันไปย้ายรถมาเบาหนิงมันจัดลงเต็มพื้นพี่น้องมีแต่บักม่วงครับ โอ้พุ่นพุ่นก็เต็มถุง พี่อีกสองหน่วยหนึ่ง แม่นเบิดตัวเนี่ย นี่ครับพี่น้อง เต็มต้น โพดโพปะ เต็มเลยดิถุงนั้น
เปิดแล้ว
ฮะ ใช่ปะ
เนี่ย สวนแล้ว
ฮะ
เขาปิดสวนแล้ว สนอกสวนน้ำ
เอา
เขาเปิดสวนแล้ว
พูดละหลายครับ เต็มถุงพี่น้อง หมายแตกครับ มื้อนี้หมายแตกครับ เป็นโล เป็นโล มาเอาพอแล้ว ส่ำนี้พอแล้ว หลายครับแล้วคุณ คุณ เดี๋ยวบอกมันเบิด โอ้ ต่ำงามไหมพี่น้อง อ๋อ ไป โอ้ ครับพี่น้อง โอ้ หมายแตกมื้อนี้ โอ้ หลายคักหลายเนี่ย หมานคักพี่น้องมื้อนี้ครับ มากับบ่าวหนิง บ่าวหนิงเพิ่น สงสัยบ่าวหนิงเพิ่นมาหาเบิ่งไว้แล้วพี่น้อง ย่างไปร่องใดก็พ้อ พ้อหลาย ตัวหน่วยงามๆ ครับ โอ้ โลกว่าเลยเนาะ แต่หน่วยเนาะ พุ่นน่ะ เบิ่งครับพี่น้อง งามคักอีหลีมื้อนี้ เต็มท้ายรถ พุ่น ที่แรกว่าจะเอาคัดเอาตัวนี้ครับ บัดนี้เอาน้อยๆ ก็เอาพี่น้อง
นี่ไงเห็นบ่
เอาเบิดละบัดนี้ พอแล้ว บ่จ่งพี่น้องผู้ใดมาก็แบ่งปันกันกินครับพี่น้องครับ เต็มท้ายรถครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง ถือว่าหมายแตกพี่น้อง หมานคักหมานแน่ เพราะว่าก็บ่ได้ฟ้าวครับพี่น้อง เก็บแบบใจเย็นๆ ครับ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันหยุดนะครับพี่น้อง ก็เก็บเพื่อพี่เพื่อน้องเฮาล่ะ ผู้ใดมาก็มาแบ่งปันกันไปกินครับพี่น้อง บักม่วงดีกว่าจะปล่อยถิ่มนะครับ ถ้าเฮาบ่เอาเพิ่นก็จะสุกแล้วก็จะหล่นถิ่มซื่อๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางกับบ่าวหนิงก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆ น้องๆ และท่านผู้ชม ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้น้อยโคกกลางมาโดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆ น้องๆ ครับ ยังเหลือสิได้กินอีกอยู่ประมาณเดือนพี่น้อง เกือบเดือน มาเก็บพอได้ฝากพี่ฝากน้องอยู่ครับ เต็มท้ายรถพี่น้อง บ่แม่นหน่อยๆ ครับอยู่เนี่ย <laughs> บ่แม่นอีก เกือบเต็มบล็อกคุณบ่บ่าวหนิง
เกือบแล้ว
เกือบเต็มบล็อกพุ่นเด้เนาะ บ่หน่อยๆ มีต้นหน่วยใหญ่เนี่ย บักม่วง คันแม่นเอาไปขายบ้านเฮานี่บ่ โอ้ย ขายนี่ก็ได้หลายบาทอยู่ครับพี่น้องนี่ คันแม่นขายครับ เต็มท้ายรถเลยครับ บ่แม่นหน่อยๆ เด้อครับ ยกโซ่จักสองหน่วยงามๆ ดู บักใหญ่สุด เอาคัดว่าหน่วยใดใหญ่สุด ยกโซ่พี่โซ่น้องมึงดู เอ้ย มาตรฐานพี่น้อง มื้อนี้มาตรฐาน ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆ น้องๆ ครับ นี่ครับ ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาครับ ปู้นะ โอ้ย หลายคักหลายเนี่ย ปลาแตก หมายแตกครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ